เอาแล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Getcaster Th เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็เล่นเซิร์ฟ PVP ทีเหมือนเดิมอ้าว วันนี้ก็เล่นกับ เมย์กับแล้วก็คุณนิวนะครับผม อ้าวอ้าวอ้าวสวยแล้วไง เฮ้ยไม่ได้กล่องเลย ครบยังวะ เอาละ เราก็ต้องไล่ฆ่าก่อนนะ โดน อ๋อไฟอยู่ โดนดิ โดน กระจอก
ทุกคนก็จะวันนี้นี่เป็น ทุกคน เป็นวันนี้เป็นวันฮาโลวีน
เราขอพิมพ์เรียกเพื่อนกันนะครับ เมย์มาดิ เราต้องขออภัยเสียงด้วยนะครับผม เสียงมันดังไปนิดนึง เซ็ง เฮ้ย เมย์เอาชีวิตได้เหรอ เพื่อนผมมันบอกว่าเมย์เอาตัวรอดได้ เป็นห่วงอ่ะ ผมยังไงก็ไม่ไว้ใจอ่ะ เฮ้ย แต่ทีมสีแดงยังอยู่ เฮ้ย นิว มานี่ก่อน เจอกล้อง น่าว เพื่อนหาย เฮ้ย เราต้องหาเมย์ก่อนนะเว้ย ไม่ได้ เอ้ย เจอแล้ว นี่ไง เจอน้องมีแล้วครับ อ้าว โอเค เฮ้ย เอ้ย อะไรอะ What the fuck เฮ้ย ลุมลุมลุมตีมันตี What the fuck you ตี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  ตาย โอ้ย บอกแล้วผมมันโหดนะครับ อย่าให้รู้ เราต้องเอาของที่ไม่จำเป็นเก็บไว้ก่อน ซึ่งได้ของไม่จำเป็นมาเยอะมาก มีดาบก่อนป่ะเนี่ย ขอดาบก่อน แป๊บหนึ่ง ขอดาบนะครับ เฮ้ย อ้าว เฮ้ย บั๊ก โอเค ไหนวะ ยังไม่ได้ดาบอ่ะ มีดาบปะ ไม่มีใช่ปะ ไม่มีไม่เป็นไร
โบพูดอะไรไม่รู้อยู่บนบ้านอ่ะโบก็ได้นี่แหละโบทำกับข้าว แล้วโบก็เรียกไข่มุกพ่ออยู่ไหน
อ้าวเจอกล่องอีกแล้ว
พ่ออะไรโบก็เรียก
โธ่
อีเป็นอะไรกันเด็ก เป็นผัวเมียกัน ผัวเมียกันก็เอากันอีฮะ
เฮ้ย แบบว่าพวกเราก็ตอนนี้ กลายเป็นหมา เอ้ย หมาหมู่ เราหมาหมู่กันแล้วนะครับผม ไล่ตีกันหู
พี่อู้ไม่พูดหรอกนู่น
ตีมอน เฮ้ย เราไม่ห่วงมันก่อน ไอ้นิวมันได้อยู่แล้ว ผมก็ต้องเอากล่องอยู่แล้ว หากล่องก่อน ตรงนั้นมีกล่องอีกจำได้ อึ๊บ เนี่ยกล่อง เฮ้ย นิวฆ่าได้ด้วย เฮ้ย ฆ่าได้ป่าวะ เออ นิวฆ่าได้ นิวฆ่าได้ ฆ่ากันไม่เผื่อถูก พวกเราก็เป็นทีมเวิร์ก เล่นกันใช้ได้อยู่ นี่ถ้าผมมีธนูนะ ไม่เหลือหรอก
มันนอนแล้วปากอ่ะจ่อท่าเป็นฝ่าย พี่ก็เลยถามว่าอะไร
เหลือสีส้มคนเดียวครับผม ทีมเราก็จะชนะ
มันนอนแล้วเอาปากจ่อเป็นฝ่ายอย่างเงี้ย
ผมนึกว่ามันจะยากนะ แต่มันกระจอกมาก
มันร้องกินนมมันก็ไม่ใช่คนเลยแหละ
อะไร มันพิมพ์มา get นี่ที่ผม อะไร ก็อยากรู้ว่าอะไร ถ้านี่มันมีไมค์พูดกันได้แบบ เป็นไงอะเอ้ย ตก ถ้ามันพูดกันแบบในทีมของตัวเองได้ก็ดีอะ เนี่ยเหลืออีก2 นาทีไงก็ชนะอยู่แล้ว 100% เลย พนันก็ได้ว่าเราชนะอยู่แล้ว นอกจากว่ามันจะมีแบบของโกงแบบ enchant อะไรอย่างนี้นะครับ เราก็มีโอกาสแพ้ได้ ไอ้ที่แย่ที่สุดคืออะไรวะ ที่ทำให้ตีกระเด็นอะ เฮ้ย ได้ดับแล้ว มันตี ถ้ามันตีเรากระเด็นแล้วก็ เอาวะ อ้าว เมย์หาย ไปหาเมย์ก่อน ไปหาเมย์ก่อน ไอตอนนี้นิวก็ตามผมมาอยู่นะ แต่เมย์มันหาย เหมือนเมย์ แพ้ก็แพ้ ไม่เป็นไรหรอก ไม่แพ้ดิ เฮ้ย เรา3นะเว้ย มัน1เราจะแพ้ได้ยังไงอะ เฮ้ย ตกใจ เฮ้ย ใครเอาชุดเกราะเหล็กผมไป โถ่เอ้ย ขี้โมย แบตจะหมดอีกแล้ว อ๋อ เจอแล้ว นี่คืออะไรวะ เมย์อยู่ไหนวะ เมย์ครับ ไม่เป็นห่วงใครเราห่วงเมย์อย่างเดียวเนี่ย เป็นผู้หญิงด้วยโหดู ผู้หญิงเหมือนผู้ชาย ผู้ชาย <laughs> คงจะไม่ว่ากันใช่ไหมครับ ถ้าผมว่าเขา เฮ้ย มาแล้วเหี้ย มาใครจะแพ้หรือใครจะชนะก็ให้มันรู้ไป อย่าคิดหนีเขานะ มาตัวตัวเลยก็ได้มา อันนี้ทันไหมเนี่ย มาทันไหม ทันไหม มานี่ มาก่อน ก่อน ผมจะขอ1 ต่อ 1โอ้โห ไม่ทันนะครับ มันเก็บกันเรียบแล้ว เซ็งอ่ะไอ้โกงอ่ะ เออ หมีอ่ะผู้หญิงอ่ะเนี่ย ใช่ปะ โอ้มีเพชรทองอาณาโกงอ่ะ ครับ โอเคหลุด เราขอตัดคลิปก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็ตัดคลิปแป๊บหนึ่งครับ